www.spokedark.tv ภูมิใจนำเสนอ
กลับมากับ Momay with You นะคะ วันนี้อยู่ด้วยกันเป็นภาคต่อจากคราวที่แล้วที่เราพูดกันเรื่อง Mix and Match เสื้อผ้าที่จะพกไปในช่วงหนาวปานกลาง วันนี้เราจะมาดูเรื่องของการจับทั้งหมดนั้นลงไปอยู่ในนี้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และนอกเหนือจากนั้นคืออะไรอื่น ๆ ที่เราพกติดตัวไปด้วยนะคะ ซึ่งจริง ๆ แล้วอะเสื้อผ้านะเราบอกเลยไม่ใช่ความจำเป็นหลัก สิ่งอื่น ๆ ที่จะพูดกันในนี้ วันนี้เทปนี้เป็นความจำเป็นหลักมากกว่าอีก เดี๋ยวรอดูมีเซอร์ไพรส์มากมาย <laughs> ก็สรุปแล้วนะคะ จากคราวที่แล้วเราจะเอาเสื้อผ้าตรงนี้ชุบๆประมาณนี้ไปนะคะ มีคนนั้นมีกระเป๋า2ใบ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงจิ๋วๆเหล่านี้ว่ามันคืออะไรบ้าง แล้วก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์การใช้ชีวิตแต่งหน้าสกินแคร์และอะไรต่างๆ ที่จะเอาไปด้วย งั้นเราเริ่มจากวิธีการก่อน ส่วนใหญ่แล้วนะคะเมย์จะเอาชุดแรกเนี่ยไว้ข้างบนสุด เพราะฉะนั้นอะไรที่เราเตรียมไว้หลังๆนะคะ เราก็จะใส่ลงไปก่อนอ้อรองเท้ามี 2 คู่ด้วยกันนะคะ ก็คือจะเอาคุณคนนี้กับคุณคนนี้ไป ซึ่งคุณคนนี้ใส่ขึ้นเครื่อง เพราะฉะนั้นแปลว่าลงกระเป๋าแค่คู่เดียว อย่างแรกนะคะ เราจะเอาโค้ทลงไปก่อน เนื่องจากว่าเราจะใช้วิธีการห่อเพื่อไม่ให้ของในกระเป๋าของเราเนี่ยมันเสียหลักเสียทรงวิธีการเป็นอย่างนี้อ๋อเรา อยากรู้ต้องไปกระซิบกระซาบกระเป๋าของอะไรคะกระเป๋าที่อยู่กันมานานแล้วนะคะ พี่คนนี้คือ Rimowa Salsa Air นะคะ เพราะว่า Salsa Air เป็นรุ่นที่น้ำหนักเบาที่สุดของ Rimowa นะคะ ก็คือประหยัดในการใส่ของมาให้ได้เพิ่มมากขึ้นไปอีก ก็อย่างที่ดิฉันบอกแล้วค่ะที่ฉันเอา Advent Calendar กลับมาจากลอนดอนได้ ก็ไม่มีอะไรเท่กว่านั้นแล้ว <laughs> โอเค เราจะแผ่ไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนแบบเปิดไปแบบนี้ค่ะ นี่เป็นวิธีการที่เราจะทำประจำเพราะเมื่อเราเสร็จแล้วเราจะห่อทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีช่องบริเวณด้านข้างให้ใส่ของลงไปอีก <laughs> ถ้ามีโค้ทหลายตัว คุณคนนี้เราเอาขึ้นเครื่องไปกับเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็โอเค เราอาจจะใส่สเวตเตอร์ที่หนาขึ้นมาหน่อยลงไปด้วยกัน ถ้าเสื้อผ้าเยอะจริง ๆ หรือว่าเป็นพวกตัวเล็ก ๆ อะไรต่างๆ เราแนะนำให้ใช้วิธีการม้วนนะคะ ก็คือสเวตเตอร์อาจจะม้วนลำบากหน่อยเนื่องจากว่ามันหนาสเวตเตอร์ส่วนใหญ่เรามักจะใช้การแบบไม่ lay flat ไปเลย ก็จะเป็นลักษณะแค่แบบใส่เข้าไปอย่างเงี้ย ก็โชคดีว่าคราวนี้เสื้อผ้าไม่เยอะค่ะกลับจะรอดไหมวะ แนะนำว่าให้ถ่ายรูปไว้ตั้งแต่ตอน fitting นะคะ จะได้ไม่ต้องมายืนคิดอีกทีว่าทำอะไรลงไป หรือไม่ก็จดไว้ก็ได้ ของเราจะจดไว้ในมือถือเลย จะได้เหมือนเป็น checklist อีกทีเวลาดูว่าของครบหรือเปล่า โอ๊ยกระเป๋าเหลือมากพูดเลย นี่คือนี่ขนาดแบบ ใช้ทุกอย่างใช้ทรัพยากรอย่างบ้าคลั่งแล้วนะใส่ชุดไม่ซ้ำเลยเนี่ยปลอบใจตัวเองนะจริงแล้วปรากฏเอ้าตายแล้วเต็มถ้าขากลับจริงๆอะค่ะถ้ามันมีปัญหาเรื่องของน้ำหนักอะนะคะ ก็หลายๆคนก็คงเคยชินกับการงอกกระเป๋าแต่ส่วนใหญ่เราเองอะจะชอบมีกระเป๋าที่มันเหมือนเป็นกระเป๋า shopping bag ที่แบบเหมือน Longchamp ใบใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะพับติดไปด้วยถือขึ้นเลยค่ะเป็น carry-on นะคะเสื้อผ้าใช้แล้วก็ได้หรืออะไรแล้วก็ของใหม่ที่ดีๆที่ต้องรักษาหน่อยก็ใส่กระเป๋าเดินทางไปกางเกงเราจะมีการแบบว่าซิกแซกบ้างเพราะว่าช่วงที่หนาส่วนใหญ่มันจะเป็นช่วงแบบขอบเอวกระเป๋าช่วงนี้เราก็จะแบบหันบนบ้างล่างบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะหมดแล้วเสื้อผ้าเนี่ยมีเท่านี้จริงๆคุณคนนี้เอาขึ้นเครื่องไปด้วยกันเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็น โอเค ถ้าเกิดใครกลัวเรื่องยับเรื่องอะไรนะคะก็แนะนำว่าเวลาไปซักแห้งเสื้อผ้าอะไรต่างๆที่มันยากๆเนี่ยค่ะเขาจะมีเหมือนกระดาษหรือว่ามีแบบอะไรที่เป็นถุงผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ให้ใส่ลงไปก่อนแล้วก็เลลงไปแบนๆเป็นชั้นๆนะคะแบบนั้นก็จะง่ายขึ้นเฮ้ยแกเดี๋ยวคุณคนนี้เราเอาไว้เก็บสุดท้ายเพราะว่าเราชอบเอาไว้ปิดข้างบนเวลาซิปมันจะได้ง่ายๆมันจะได้ไม่แบบกินผ้าไปเรื่อยๆนะคะรองเท้าเดี๋ยวเราจะเอาไว้ฝั่งนู้นส่วนใหญ่แล้วทริคของโมเมเวลาไปช้อปปิ้งหรือว่าไปแบบไปเมืองที่คิดว่าฉันว่าชีต้องได้ของแน่ๆเลยเราต้องมีเหลือข้างนึงมาดูจิ๋วเหล่านี้โอเคอันนี้จริงๆแล้วเรามีอันที่อันนี้คือซื้อมาให้ติดตามชมกันเลยนะคะว่ามันหน้าตามาเป็นแบบนี้จริงๆเรามีอันที่เรา ได้แกะใช้มาสักพักหนึ่งแล้วสำหรับ Heattech แต่จริงๆถ้าเกิดแบบถ้าไปญี่ปุ่นอะไม่มีจริงๆอะ Uniqlo มีแบบตามหัวเมืองชั้นนำทั่วไป <laughs> ก็เลลงไปง่ายๆอันนี้เป็นถุงที่เราได้มาจาก Muji ค่ะคุณแม่โมเมจะบอกบ่อยๆว่าเธอช่วยใส่ชุดชั้นในและถุงเท้าอะแยกไว้เป็นถุงนะจ๊ะไม่ใช่แบบกางเกงในเสื้อในถุงเท้าถ้าเกิดสมมุติมีคนสุ่มตรวจแล้วเปิดกระเป๋าขึ้นมาคุณจะดูทุเรศมากเลยนะคะที่มีแบบกางเกงในม้วนเป็นเลข8อยู่ตรงนั้นก็มีถุงเท้าที่ไม่เข้าคู่กันอยู่ตรงนี้นี่ก็เลยเป็นถุงที่เราเอามาเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นเชฟที่ไม่ได้เป็นแข็งๆอะค่ะมันสามารถที่จะยู่ลงไปได้แล้วก็พับทับกันได้นะคะก็จะเป็นถุงจาก Muji ในนี้ก็จะมีเสื้อชั้นในซึ่งโอเคเราต้องพูดกันนิดนึงเสื้อชั้นในเนี่ยเอาจริงๆถ้าเกิดเป็นอากาศหน้าหนาวโมเมเองนะเป็นคนที่ประหลาดเราคุยกับทีมงาน Paplearn แล้วว่าเราเป็นคนที่ประหลาดตรงที่ว่าเราซักชั้นในของเราเวลาเราเดินทางหลายคนบอกว่าหนูนับกางเกงในเท่าจำนวนวันเลยค่ะพี่ แล้วก็ใส่มันทุกวันก็ทำได้ก็ไม่ผิดนะคะเพลินเป็นคนรู้สึกว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบทริปอย่างเงี้ยทริปแบบเริ่มเมื่อยเริ่มเมื่อยถ้าเทพบุตรเริ่มเมื่อยคัดสมาธิเลยก็แล้วกันส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้วิธีการแบบซักชั้นในนะคะแล้วก็ตากในห้องน้ำนะคะแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะได้กางเกงชั้นในใหม่ทุกวันที่รู้สึกว่าไม่ต้องซักให้มันวุ่นวายหรือก็นับจำนวนกางเกงในไปเพื่อเกินจำนวนวันสัก2ตัวจะได้ไม่ขาด เราเป็นคนที่จะใช้ชั้นในแบบไม่มีขอบค่ะเพราะว่าเราสามารถใส่ได้กับเสื้อทุกแบบทุกแนวแล้วก็จะมีส่วนใหญ่จะไม่ใช่เสื้อชั้นในกางเกงในที่มันแฟนซีลูกไม้ลวดลาย พร้อยหรือว่าแบบดอกดวงอะไรมากมาย จะเป็นสีเรียบๆนะคะ สีเนื้อกับสีดำนะคะสองสี เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเราใส่สีดำที่มันบาง ถ้าไปใส่ชั้นในที่มันเป็นสีเนื้อมันก็จะเห็นนะคะ เราก็ต้องใส่ชั้นในสีดำแต่ว่าถ้าเกิดเราใส่ข้างนอกเป็นสีเนื้อแล้วไปใส่ชั้นในสีดำมันก็ดูเห็นอีก safe สุดก็คือ2สีนี้ เราก็จะจับทุกอย่างรวมกันในนี้โยนลงไป ชุบ อยู่ได้ง่ายๆ อีกอันนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นถุงลักษณะเดียวกัน แต่ว่าของที่อยู่ในนี้ก็จะเป็น toiletries ค่ะ ก็คือพวกผลิตภัณฑ์ ยาสระผม แชมพู shower gel hair spray ที่เอาขึ้นเครื่องไม่ได้นะคะ พวกอะไรที่เป็นแบบงานกระป๋องกระป๋องที่เขาไม่ให้เอาขึ้นเครื่องอะ่ะ เราก็จะเอาลงไป อันนี้เป็นถุงจริงๆมันเป็นถุงเครื่องสำอาง แต่ว่าเราชอบความที่มันย้วย เราเอามาใส่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกชาร์จกล้องอะแดปเตอร์สำหรับแบบทุกที่ในโลก ถ้าสุดวิสัยจริงๆ ลืม แนะนำให้เดินไปที่บูธในสนามบินค่ะ ชาร์จ power bank แต่ power bank เอาไปเอาโหลดไม่ได้นะ power bank ต้องถือขึ้นเครื่อง สายชาร์จ iPhone เผื่อจะมีสายชาร์จอยู่ในกระเป๋าอันนึง หมดแล้ว <laughs> แอบไว้ ใช่ พกปลั๊กพ่วง ใหญ่ด้วย 6 ช่อง เพราะอะไร เอาคุณนับง่ายๆค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ ความสนุกของตอนนี้ก็คือ คุณมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไปกับคุณกี่อย่างค่ะ กล้อง มือถือ power bank บางคนพกคอมพิวเตอร์ บางคนมีไดร์เป่าผม iPad ที่ม้วนผม 7 อันแล้วนะ คือบางคนก็บอกพี่คะก็ดึงออกได้นะคะ เอ้าแต่บางอย่างมันชาร์จอยู่พร้อม ๆ กันน่ะ ไม่ได้จริงๆ แล้วจะลงไปขอปลั๊กพ่วง ขอปลั๊กพ่วง ขอปลั๊กพ่วง ขอแบบอะแดปเตอร์ ขออะแดปเตอร์เขาก็จะด่าให้ เขาจะฝนเล็บแล้วก็ข่วนหน้า <laughs> อย่างเงี้ยนึกออกปะไปไกลไปไกลไป 3 วันไป 8 วันไม่สนใจปลั๊กพ่วงเป็นสิ่งสำคัญ ที่เก็บสายซื้อได้ในแผนก เราซื้อที่ไหนวะ B Trend B2S อะไรสัก B หนึ่งอะนึกออกปะที่มันจะมาเป็นแบบ หรือรู้สึกเหมือน Copper Wire อะไรเงี้ยก็จะมีอะค่ะ ที่เป็นแบบมัดสายขนาดใหญ่ขนาดเล็กก็ไปเลือกดูนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ถ้ามันพัวพันอยู่ในกระเป๋า มันก็จะพันกับกางเกงในแล้วก็คือฉันว่ามันต้องเกิด อย่ามาทำเป็นหัวเราะ คุณคนนี้ก็จะเข้าไปตรงนี้เลย โอเค กระเป๋าเครื่องสำอางอยู่นี่ หลายคนบอกว่าพี่คะ พี่ไปเมืองนอกหลายวันนะคะ พี่เอาเครื่องสำอางไปหมดเลยปะคะ พี่เอาไปน้อยมาก พี่บอกแล้วว่าพี่เปลี่ยนแต่สีปากอ่ะเดี๋ยวงั้นไปเอาของกลับมา เห็นไหมเหลือกระเป๋าข้างหนึ่งรอดแล้วเว้ย โอเคค่ะ กระเป๋าส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเกิดเป็นกระเป๋ามีสายแล้วสามารถถอดได้หรืออะไรได้นะคะ เราจะเอาสายออกแล้วก็ม้วนเข้าไปในกระเป๋าเพื่อให้สายมันไม่พัง ถ้าไม่ได้ก็พยายามให้มันอยู่บนๆแล้วก็ไม่ถูกทับมากที่สุด คุณคนนี้เอาสายออกได้เราก็เลยจะม้วนสายไป ยังคิดไม่ออกว่าตกลงแล้วกระเป๋าที่จะถือไป เพราะว่ากระเป๋าที่ถือขึ้นเครื่องอ่ะมันต้องเป็นกระเป๋าที่มีความจุนิดนึงอ่ะมันต้องใส่ของนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ย เราก็จะถ้ามีถุงผ้าจริงๆแล้วเนี่ยกระเป๋าก็จะมีถุงผ้าด้วยนะคะ ก็ใส่ถุงผ้าไปก็ดีกว่า เพราะว่ามันก็จะไม่ scratch กับใครไม่เป็นรอย อ๋อแล้วก็มี trick อีกอย่างหนึ่งว่าเรามักจะเก็บถุงช้อปปิ้งที่เป็นแบบถุงผ้าช้อปปิ้งรักโลกต่างๆค่ะใส่กระเป๋าเราก่อนแล้วค่อยยัดเข้าไปใต้ที่นั่ง กระเป๋าเครื่องสำอางจริงๆแล้วปกติถือขึ้นเครื่องค่ะ เพราะว่าเป็นคนล้างหน้าและมาร์กหน้าบนเครื่องนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเรื่อง what's in my travel makeup bag เราก็คงต้องมากลับมาอัปเดตกันใหม่แน่นอน แต่ว่า กระเป๋าเครื่องสำอางเล็กมาก เพราะว่าไม่มีการถือ train case ขึ้นเครื่องแน่นอน <laughs> ไม่ไหวจริงๆ คือลดทุกอย่างให้มันเป็นของที่ใช้ประจำมากที่สุด อย่างที่บอกนะคะ ตัวเลือกที่มีมากที่สุดในนี้คือลิปสติกประมาณสัก 3 หรือ 4 แท่งที่มีเฉดต่างกันออกไป เพื่อเปลี่ยนลุคในแต่ละวัน คุณคนนี้เป็นกระเป๋า Anya Hindmarch ที่แบบใส่แปรงได้ด้วย มีช่องตรงนี้นิดหน่อยให้ใส่ข้าวของ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นแบบ compartment อันนี้ซึ่งรกมากก็ไม่มีอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเวลาที่จะเอาขึ้นเครื่องจริงๆอ่ะเราจะแยกพวกขวดขวดที่เป็น primer เป็นรองพื้นหรืออะไรมาใส่ถุงซิปล็อกเพื่อที่จะได้ผ่าน เครื่องตรวจได้ง่ายหน่อย เพราะว่าเขาจะให้เอาผลิตภัณฑ์ที่มี liquid อยู่ในนั้นเนี่ยออกมาตรวจให้หมดใช่ไหมคะ ถ้าเกิดแยกมา 3-4 อันอย่างเงี้ยมาแกะอยู่ข้างหน้าคนอื่นที่กำลังรีบอ่ะ คุณเคยนึกด่าใครในใจไหมคะ ดิฉันเคย ดิฉันก็เลยรู้สึกว่า <laughs> เราจีไม่เป็นแบบนั้น อันนี้แยกมาเป็น skincare นะคะ ตัวนี้ก็ skincare เป็นสิ่งที่เราจะไม่เขียม เพราะว่าถ้าเราไปหน้าพังที่ต่างประเทศเราก็เคยเกิดมาแล้ว ตอนนี้ก็มีทุกอย่างนะคะ มีเซรั่มประมาณ 4 ตัวนะคะ แล้วก็เพราะหนาวไง eye cream แล้วก็ต่างๆ กันแดด ข้างล่างนี้ก็จะมีที่ล้างตา มียาสีฟัน มีสำลีที่แบบแยกออกมาไว้ใช้ได้ตามอัธยาศัย ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วเราใส่ไว้อย่างนี้ก่อน เพราะเนี่ยคือเป็นกระเป๋าที่ไปยิมกับเรา แต่ว่าถ้าเกิดออกมากลายเป็นของจริงที่ขึ้นเครื่องก็จะเป็นถุงซิปล็อกธรรมดานะคะ เอาเป็นว่าเราใส่ไปในนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปเอาออก อย่างที่บอกว่ามันเป็นของที่ต้องถูกห่อด้วยเสื้อนะ มันถึงจะปลอดภัย แว่นตาอ๋อถุงแปรง คุณแม่ป้อม เล็กดี เล็กกว่ากระบอกอันที่เป็นแบบกระบอกที่เคยใช้ก่อนหน้านี้ที่เป็นกระบอกซิกมาค่ะ สามารถ ไปด้วยกันได้ง่ายขึ้น แกฉันเหลือที่เยอะมากเลย เหมือนคุณคะ เหมือนเล่นเตอร์ติสอะเรียกเป็นไทยๆเนาะเตอร์ติสก็เหมือนแบบหมุนหาคนนั้นลงคนนี้ลงอะไรเงี้ย โอเค เราจะเอาแว่นไปทั้งหมด 3 อัน อันนี้ดูเป็นสิ่งที่บี้แบนได้ง่ายที่สุด เพราะฉะนั้นจะถือขึ้นเครื่อง ส่วนกล่องที่เป็น hard case แบบนี้ที่มั่นใจว่าแว่นไม่เจ๊งแน่นอน ลงไปโลด หมดแล้วเว้ย สุดท้ายเพื่อให้ห่อง่ายห่อสะดวก โชว์เลทได้ รองเท้าเดี๋ยวไปข้างนี้ ไม่เป็นไร นี่คือชีวิตจริงสินะ เฮ้ยแพ็คกระเป๋าเสร็จเร็วมากเลยอะทริปเนี้ย ดีใจ ชีวิตจริงนี่โหนาทีสุดท้ายมากเลยนะ สาเหตุที่เราชอบกระเป๋า Rimowa เพราะว่าเราอะมีปัญหากับกระเป๋าที่มันเป็นกระเป๋าด้านเดียวที่เป็นฝาอันเดียวอะ แล้ว ของอะมันทับกันอยู่เยอะมากแล้วมันมักจะหายากค่ะ ก็เลยชอบกระเป๋าที่มันแยกเป็นสองฝั่งโดยสิ้นเชิง เพราะเราจะรู้ว่าเราเก็บอะไรไว้ตรงไหน คุณคนนี้ก็ไม่เป็นไร เวลาโยนมันก็จะได้ยินเสียงคุกคุกคุกนิดหน่อย แต่เรายังเหลือกระเป๋าอีกด้านหนึ่งให้ทำอะไรก็ได้ เฮ้ย คุณคนนี้ถือขึ้น คุณคนนี้ไปด้วยกัน นี่คือชุด นี่ จริงๆคุณคนนี้ถ้าไม่ไม้ก็ลงไปอยู่ตรงนี้ได้ แต่ก็อย่าเลยเท้ากับหัวไม่ดี เอาขึ้นเครื่องม้วนๆไปดีกว่า หรือใส่ทับไปฝั่งนี้ก็ได้นะคะ เอาใส่ไปเลยแล้วกันเนาะ และนี่นะคะก็เป็นกระเป๋าที่ได้ถูกแพ็คเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือไว้ก็แต่ชุดที่เราจะใส่ไปนะคะ อันนี้เป็น option ที่ไม่ได้ใช้นะคะ ก็สำหรับทริปประมาณสัก 4 วันเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วกระเป๋าใบเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเรา ขี้เกียจให้มันไปแตกลูกแตกหลานที่ต่างประเทศเราก็เลยใช้กระเป๋าใบใหญ่ใบเดียวไปเลยนะคะ สิ่งที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือการตั้งใจห้อยป้ายที่กระเป๋าของตัวเองเอาไว้ค่ะ ยิ่งเป็นกระเป๋าพวกกระเป๋าที่มีขายทั่วๆไปแบบนี้นะคะ ที่หน้าตาคล้ายๆกัน แล้วก็มีคนใช้ค่อนข้างเยอะเนี่ย ถ้าไม่เขินนะคะ ก็แนะนำให้ติดสติกเกอร์ให้สนุกคิดจะทำอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเริ่มมีแบบกระเป๋าหน้าตาคล้ายกันเยอะมาก ตอนนี้ก็จะมีป้ายของเขาเรียกอะไรสายการบินนะคะ ที่เป็นแบบ member ของเราจะได้มีชื่ออยู่ แล้วก็เขียนชื่อแยกไว้ต่างหากอะไรต่างๆ เดี๋ยวเห็นเบอร์โทรศัพท์หมด <laughs> ชอบเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งที่ให้ดูนะคะว่ากระเป๋าที่เรามักจะแนะนำก็คือกระเป๋าที่สามารถเคลื่อนตัวได้แบบ 360 องศา 4 ล้อแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันสามารถที่จะเคลื่อนไปตรงๆได้โดยที่เราไม่ต้องลากแบบนี้ เพราะการลากแบบนี้จะปวดแขนและปวดหลังมาก โดยเฉพาะการขึ้นรถไฟการไปในที่ที่มันแบบไม่มีคนมายกให้เป็นคุณท่านอะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากไว้ในช่วงท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะ bye bye กันกับคลิปนี้นะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมารยาทในการเดินทางก็เป็นเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่โมเมไม่ค่อยอยากจะให้คุณผู้ชมที่ชมนะคะ ลืมกันไปหลายทีนะคะ ที่เราไปตามสนามบินตามการ immigration ต่างๆ หรือบนเครื่องบินเองนะคะ มันก็มีงานมารยาทหลาย ๆ อย่างที่คุณควรปฏิบัติอยู่ จริง ๆ แล้วมีเวลาอีกคลิปไหมเนี่ย ไม่อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือพยายามกรอกเอกสารของคุณให้ครบให้เรียบร้อยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาคนอื่น ถ้าเกิดคุณไปกับทัวร์หรืออะไรก็น่าจะง่ายหน่อยเนาะเพราะว่าเขาก็ช่วยกรอกช่วยอะไรให้อยู่แล้ว แต่ถ้าไปเองอะค่ะ ก็เผื่อเวลาไปถึงสนามบินนิดนึง แล้วก็การถามเนี่ยนะคะ ถามเจ้าหน้าที่เนี่ยมันไม่น่าอาย แต่การมาถามคนเดินทางด้วยกันเนี่ยค่ะ ฉันรีบ คือคุณไม่รู้ว่าใครเขาจะไปไหน เขาจะรีบไหมเขามันมีหลายกรณีนะคะ อีกอย่างหนึ่งอย่างที่โมเมบอกควรจะเช็คก่อนว่าอะไรเอาขึ้นเครื่องได้ อะไรควรจะแพ็คลงกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าที่โหลดนะคะ ของเหลวต่างๆ ใส่ถุงซิปล็อกแยกออกมาไว้ให้ดี คอมพิวเตอร์หรือว่า iPad นะคะ ถ้าคุณจะถือขึ้นเครื่องเนี่ยหยิบออกมาเตรียมไว้ก่อนที่จะผ่านที่ตรวจกระเป๋า ส่วนบนเครื่องบินเนี่ยถ้าเกิดคุณขึ้นเครื่องไปก็ให้คิดว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนรวมนะคะ ไม่ใช่ว่าฉันจะปรับเบาะนอนแล้วก็จะไม่สนใจคนทั้งโลกอีกต่อไป ถ้าคุณเป็นคนที่เท้าเหม็นนะคะ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ถอดรองเท้าควรมีสตินิดนึง หรือว่ากรนดังมากๆเวลานอน ควรจะมีอุปกรณ์ช่วยไหม ใจเขาใจเราอะค่ะ เรื่องของเรื่องนะคะ ง่ายๆ มันไม่มีมารยาทตายตัวอยู่หรอกว่ามันต้องทำนั้นต้องทำนี่ แต่ว่าคือลองนึกละกันว่าเราไม่อยากเจออะไร เราก็ไม่ควรจะไปทำแบบนั้น วิธีเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำก็อย่าเอาห้องน้ำมาเป็นห้องน้ำของเราที่บ้าน ที่ใช้มันอยู่ประมาณ 30 นาที กลับออกมาเห็นใจคนข้างๆด้วยนะคะ let's say มันเป็นแถวที่คุณนั่งติดๆกัน แล้วคุณนั่งในสุด คุณต้องการจะออกไปห้องน้ำหรือคุณต้องการอะไรช่วยแบบขอโทษขออนุญาตพูดจากันดีๆ อีกคนนั่งข้างนอกก็อย่าได้แบบไม่สนใจโลก คือบนเครื่องบินเนี่ยเดินทางอะยังไงมันก็เหนื่อยเพราะความกดอากาศมันต่ำมันนู่นมันนั่นมันนี่อะไรเงี้ยมีไหนจะไปนั่งหายใจรวมกันอีกอะไรอีกอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดถึงคนอื่นเยอะๆ เราจะได้เดินทางได้อย่างปลอดภัย ของแบบนี้มันเป็นบุญนะคุณสะสมนะ คือทำดีกับคนอื่นแล้วคนอื่นจะทำดีกับเรา อันนี้ให้คิดไว้ในใจ ถึงแม้ว่าบางทีมันจะไม่มาเร็วเท่าไหร่ แต่มันจะมา <laughs> ขอให้เชื่อนะ เฮ้ย จริงๆแล้วนี่มันมีหนังสือที่โมเมเองยังชอบเลยยังไปซื้ออ่านเลยเป็นภาษาไทยด้วยนะคะไม่ชื่อแบบว่ารู้ไว้ก่อนไปประเทศจุดๆๆอ่ะแล้วมาในรูปแบบไม่ใช่หนังสือที่เป็นมีแต่เท็กซ์เยอะแยะไปหมดเป็นรูปด้วยค่ะเป็นรูปการ์ตูนง่ายๆที่อธิบายว่าแต่ละประเทศเนี่ยอ่ะทำไมไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นจะไม่เอาวาซาบิลงไปขยี้ในโชยุเขาจะเอาวาซาบิไว้ข้างๆนะคะแล้วก็ป้ายวาซาบิทีละหน่อยคือเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ถามว่าไปทำแล้วมันช่างน่าเกลียดน่ารังเกียจอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าก็คงไม่หรอกนึกถึงอะเวลาฝรั่งมาเมืองไทยไปวัดพระแก้วเราก็อยากให้ฝรั่งแต่งตัวเรียบร้อยใช่ไหมไม่ใช่แบบสายเดี่ยวไปวัดพระแก้วก็ same thing ไปวัดญี่ปุ่นก็คิดนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยไปลองหาหนังสือเหล่านี้มาอ่านหรือ search ดูก็ได้ค่ะในอินเทอร์เน็ตถ้าไม่อยากซื้อหนังสือคุณจะไม่ลงทุนกับหนังสือก็ Google เอาสอบถามเอาในอินเทอร์เน็ตเอารู้ไว้นะคุณแล้วมันเป็นสิ่งที่แบบมันทำให้เราเวลาเราไปไหนอะคนเขาจะให้เกียรติเรามากขึ้นเฮ้ยฉันว่าต้องมีเทปมารยาทล้วนแยกไปดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้ออกนอกประเทศเพราะว่าเขาจะด่ากันหมดแล้วไปดีกว่า Hi bye bye I go ละ